ขออนุโมทนาสาธุครับ ขออนุโมทนาสาธุครับผม สาธุบุญกุศลน้ำเด้อครับเดี๋ยว เราไปใส่บาตรครับผม ครับ หลายเป็นร้อยนะครับเนาะมาใส่กันนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุน้ำครับ สาธุน้ำญาติธรรมนะครับเด้อ <laughs> อนุโมทนาเอาครับได้บุญขึ้นเดียว ครับผมสาธุรับกันได้บุญครับ ครับสวัสดีครับ พระหลายแล้วมันเนี่ย ครับครับสวัสดีครับ <laughs> อันนี้ขึ้นมาทางพีนะครับเด้อเนาะขึ้นมา ย้ายนั่งเก้าอี้ได้เด้อนั่งไส้ได้เลยครับผมขยับขึ้นมาพี่เพิ่นยังบ่มาลงไปไกล ย้ายก็มานั่งพี่มานั่งพี่ก็ได้ย้าย ครับพระหลายอนุโมทนาสาธุนำเด้อครับเด้อท่านนะครับผมสาธุนำหลวงตาเพิ่น ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีเด้อครับเด้ออนุโมทนาสาธุครับทุกท่านครับผมเนาะ ครับสาธุ ครับผม สาธุนำนะครับเด้อ อนุโมทนาสาธุนำเด้อครับเด้อครับสาธุด้วยนะครับเนาะ หลวงตาที่อยู่สุดท้ายพุ่นเลย ครับอนุโมทนาสาธุนำเด้อยืนใส่เด้อครับแม่เด้อยืนใส่เลยนะครับเด้ออนุโมทนาสาธุนำเด้อครับเด้อ ถ้าสิใส่ให้หลวงตาครับวันนี้ก็ญาติธรรมก็รอใส่บาตร เยอะมากนะครับเนาะมาหลายที่หลายพื้นที่หลายอำเภอหลายจังหวัดนะครับเนาะ อันนี้ได้มาทางไหนเนาะครับนี่ สกลนครหลายเนาะนครพนมเนาะโยอำเภอใดเนาะสกลนคร อำเภอเมืองเนาะมาเมืองหลายเลย อันนี้ได้มาทางเด้อนี่ อยู่โรงพยาบาลเนาะป้า เนี่ย ตามเพิ่นบ่ได้มาครับผมตาม ถ้าเป็นไปได้ยืนไส้นะครับเด้อให้ยืนไส้เพราะว่า ก็ขออนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมครับ ญาติธรรมรอใส่บาตรเยอะมากเลยครับเนาะ
ในงานเลยอยู่ขวามือจะมีธง เข้าไปข้างในเลยนะขวามือ
พระมาเป็นร้อยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเจ้าคณะอำเภอ
น่ารักจังเลย
อืม ใส่ทีอาร์แล้วลูกเนอะ ไหวไหมลูก
หยิบเลย
หยิบใส่แล้วลูกเก่งจังเลย ยานตก หยิบใส่เลยลูก ไหวไหมโอ้ หยิบใส่เลยลูกนะ หยิบใส่เลยเด้อลูกเด้อ นะ หยิบใส่เลยลูก เก่งมากเลย
นี่
ในวันนี้พระเยอะมากครับผม
คนเยอะเลย คนเยอะบอก อันนี้นี่ นี่ด้วย นี่ด้วย
ใส่แล้วลูก
มีคนมีคนนี้ด้วย อาจจะใช่
ใส่เลยลูก ใส่เลย
ด้วย อันนี้ด้วย แต่ที่เรา แต่ที่เราอุ้ยอันนี้ใครนี่ ไม่อันนี้ใครนี่
พามาเป็นร้อยนะครับ หลายร้อยรูปนะครับ วันนี้เนาะ ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับเนาะ ใส่เลยลูก โอ้
หมดแล้วนี่
หมดแล้วนี่ <laughs> ใส่ไปเลยลูกโอ้
นี่ด้วย นี่ด้วย
สาธุ
หมดแล้วนี่
เอากับแม่ใส่เลย
นี่
ใส่เนื้อพอใส่เนื้อพอใส่ชิ้นเดียวพอ
ครับ
อ้าวจังไหนวะนี่
อ๋อผมหลงทางครับท่านพี่ครับอนุโมทนาสาธุครับผม อนุโมทนาสาธุเด้ออันนี้ก็พระมา นครชัยแอร์ กรุงเทพนครพนม นครชัยแอร์ ก็ขออนุโมทนาสาธุโอ้พระ เยอะมากเลยครับวันนี้เนาะก็เป็นบุญเป็นกุศลนะครับ มา ในงาน ถวายที่ดินนะครับ ให้หลวงตาบุญชื่นหลวงตาบุญชื่นจะได้บริจาค ให้กับโรงพยาบาล โพนสวรรค์นะครับก็ขออนุโมทนาสาธุครับผม เป็นบุญเป็นกุศลนะครับ วันนี้พระมาหลายร้อยรูปเลยครับเนาะ ก็เป็นบุญเป็นกุศลนะครับเนาะ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกุศลนะครับอันนี้ก็ พระอาจารย์ก็มาหลายร้อยรูปนะครับเนาะมาร่วมนะครับเนาะ หลวงตาท่านได้นิมนต์มาร่วมงานนะครับ ถวายที่ดินแล้วก็เพื่อบริจาคให้โรงพยาบาลนะครับเนาะก็เป็นบุญเป็นกุศลนะครับอนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมด้วยทุกท่านนะครับเนาะ วันนี้พระหลาย ร้อยรูปนะครับเนาะยังไม่หมดนะครับเนาะ อันนี้อยู่ตรงข้ามหน้าโรงพยาบาลอำเภอโพนสวรรค์นะครับ อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมนะครับเนาะ ก็อนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมทุกท่านนะครับเนาะ ที่มารอใส่บาตรวันนี้ แล้วก็อนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมทุกท่านที่ร่วมกันนะครับซื้อที่ดินถวายหลวงตาแล้วก็ทั้งปัจจัยแล้วก็ทั้ง ชุดผ้าไตรแล้วก็ ชุดสังฆทานนะครับที่เรา ร่วมกันโมทนาสาธุบุญนะครับผ่านทุกช่องทางนะครับทั้งเพจทั้ง YouTube นะครับทั้งโอนเข้าบัญชีนะครับผ่านร่วมโมทนาบุญด้วยนะครับแล้วทั้งต่างประเทศและในประเทศนะครับเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนำทุกท่านนะครับเนาะ วันนี้พากันหลายร้อยรูปเลยครับเนาะ เป็นบุญเป็นกุศลนำกันนะครับเนาะ ทุกท่านนะครับผ่านทั้งช่องบ่าวถินถิ่นภูไทยด้วยครับมีทั้งผ้าไตรมีทั้ง ของใส่บาตรมีทั้ง ปัจจัยที่ใส่ซองให้พระที่ ท่านได้นิมนต์มาวันนี้ด้วยนะครับ หลาย รูปนะครับนะก็ ทั้งสังฆทานทั้งผ้าไตรชุดผ้าไตรก็เยอะนะครับน้อยเยอะ ครับแล้วก็อนุโมทนานะครับเป็นบุญเป็นกุศลใหญ่นะครับที่เรา ช่วยกัน ซื้อที่ดิน ถวายให้หลวงตานะครับเพื่อที่หลวงตาท่านจะได้บริจาคให้ทางโรงพยาบาลโพนสวรรค์เพื่อที่จะสร้างตึกอาคารไว้ให้ผู้ป่วยแล้วก็สงฆ์อาพาธนะครับ ทุกท่านนะครับ ให้เยอะมากครับตอนนี้ หลวงตาท่านอยู่องค์สุดท้ายนะครับเนาะรอนะครับหลวงตาท่านอยู่องค์สุดท้ายเด้อครับเด้อ หลวงตาเพิ่นสิอยู่ท้ายเลยครับ <laughs> หลวงตาไปเชิญอยู่ข้างท้ายนะครับก็ ท้ายสุดนะครับเนาะ ขออนุโมทนาสาธุ มีสามเณรพราหมณ์ด้วยสามเณรพราหมณ์อยู่ปิดท้ายเลยสามเณรพราหมณ์นะครับ มีสามเณรพราหมณ์ด้วย เฮ้ยอะ เอาไว้ใส่สามเณรพราหมณ์ไหมลูกนู่นสุดท้ายน่ะเอาไว้ใส่สามเณรพราหมณ์ไหม <laughs> นู่นดูสุดท้ายใส่เลยตายด้วย <laughs> เออ เออ อนุโมทนาสาธุด้วยครับเนาะ หลวงตากับสามเณรพราหมณ์เนาะ เปิดท้ายแล้ว มาแล้วนะครับ หลวงตากับสามเณรพราหมณ์เอาใส่แล้วลูก เก่งมากเลยสาธุ พี่เนนพราหมณ์มาจากราชบุรีอนุโมทนาสาธุนำครับทุกท่านนะครับเนาะนี่ก็จากช่องบ่าวถินถิ่นภูไทยนะครับเนาะเป็นบุญเป็นกุศลด้วยกันทุกท่านนะครับเนาะ คลิปนี้ขอ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับอนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับ